ความคืบหน้าโครงการลงทะเบียนเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ อย่างที่หลายท่านทราบว่าวันนี้นะคะ หนึ่ง สิงหาคมก็เป็นวันแรกที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนโครงการนี้ แล้วก็เป็นบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ โดยด้านโฆษกรัฐบาลค่ะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยยอดลงทะเบียนวันแรกว่ามีผู้ลงทะเบียนสำเร็จแล้วกว่า สิบจุดห้า ล้านรายค่ะ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เปิดเผยความคืบหน้าการลงทะเบียนและยืนยันตัวตนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตในแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ ล่าสุดนะคะ ยอดลงทะเบียนวันแรกตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาไปจนถึง สิบสี่ นาฬิกาวันนี้ค่ะ ระยะเวลานะคะเพียง หก ชั่วโมง แต่ว่าประชาชนเนี่ยลงทะเบียนไปแล้วกว่า สิบจุดห้า ล้านคนค่ะ ซึ่งในช่วงของการเปิดระบบลงทะเบียนวันแรกนะคะ ก็มีการพบว่ามีปัญหาบ้างเล็กน้อยค่ะ จากจำนวนผู้ที่เข้าใช้งานจำนวนมากในระยะเวลาเดียวกันหรือว่าใกล้ๆเคียงกันทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนกรณีที่มีผู้ที่ยังลงทะเบียนหรือว่าไม่สามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐได้นะคะให้ไปตรวจสอบว่าแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันเวอร์ชันล่าสุดหรือไม่ หรือไม่นะคะ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการลบแอปพลิเคชันก่อน แล้วไปโหลดแอปพลิเคชันเวอร์ชันล่าสุดใหม่อีกครั้งค่ะ โดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ระบุว่ารัฐบาลขอบคุณความมั่นใจและเสียงตอบรับจากประชาชนที่เข้าร่วมนโยบาย ร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจ วางรากฐานเศรษฐกิจไปด้วยกัน แล้วก็ย้ำนะคะว่ายังมีเวลาในการลงทะเบียนอีก สี่สิบห้า วัน ประชาชนทุกคนตามคุณสมบัติเนี่ยจะได้รับสิทธิ์แน่นอนไม่มีเต็มค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หากประชาชนต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าสอบถามปรึกษาการใช้งาน ก็สามารถไปที่ศูนย์บริการนะคะ หรือว่าโทรสายด่วน หนึ่ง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  ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนความคืบหน้าของการลงทะเบียนโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟนจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันนี้ หนึ่ง สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ส่วนของร้านค้าค่ะ จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ